ณ ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีต้นไม้วิเศษผลิดอกออกผลเต็มไปหมด ใต้ต้นมักกะลีผลใหญ่ มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าน้องปุย อาศัยอยู่ น้องปุยมีขนสีน้ำตาลแดงนุ่มฟู หางเป็นพวงสวยงาม ดวงตากลมโตเป็นประกาย ชอบวิ่งซุกซนและสำรวจสิ่งต่างๆ รอบตัวอยู่เสมอ วันหนึ่ง น้องปุยได้ยินเสียงเล่าลือจากเหล่านกยูงรำแพนว่า ลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์มีต้นชมพูวิเศษ ที่ผลของมันมีสีทองอร่าม รสชาติหอมหวานที่สุดในสามโลก ใครได้ชิมแล้วจะรู้สึกมีความสุขและสดชื่นไปทั้งวัน น้องปุยอยากลองชิมชมพูวิเศษนั้นดูบ้าง จึงตัดสินใจออกเดินทางค้นหา น้องปุยออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ วิ่งกระโดดไปตามกิ่งไม้สูง ผ่านลำธารใสไหลเย็นที่มีปลาแหวกว่าย ผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสงยามค่ำคืนที่ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ระหว่างทาง น้องปุยเจอเพื่อนใหม่มากมาย ทั้งเจ้าช้างเอราวัณตัวใหญ่ใจดีที่ชี้ทางลับให้ เจ้ากินรีแสนสวยที่แบ่งผลไม้ป่าให้กิน และเจ้านกหัสดินที่บินมาต้อนรับ น้องปุยเรียนรู้ว่าการมีเพื่อนนั้นดีแค่ไหน ทุกคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างมีความสุข หลังจากเดินทางมาหลายวัน ในที่สุดน้องปุยก็มาถึงที่หมาย เบื้องหน้าคือต้นชมพูวิเศษสูงตระหง่าน ผลของมันเปล่งประกายสีทองอร่ามงามจับตา น้องปุยปีนขึ้นไปบนต้นอย่างรวดเร็ว กัดผลชมพูวิเศษเข้าปากคำหนึ่ง รสชาติหอมหวาน ชื่นใจอย่างที่ไม่มีอะไรเทียบได้เลยจริงๆ น้องปุยรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก น้องปุยไม่ได้เก็บชมพูวิเศษไว้กินคนเดียว แต่ปันผลที่เหลือให้เพื่อนสัตว์ที่เดินทางมาด้วยกันได้รับประทานด้วย ทุกคนต่างชื่นชมในความมีน้ำใจของน้องปุย การผจญภัยครั้งนี้ นอกจากจะได้ริมรสชมพูวิเศษแล้ว น้องปุยยังได้เรียนรู้ว่า การแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นนั้นทำให้หัวใจพองโตยิ่งกว่าสิ่งใด น้องปุยรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงคือการมีมิตรภาพ และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กันนั่นเอง